ประเด็นที่สองนียน่าสนใจมากครับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรหรือว่าลุงโทนี่ทางอาจารย์ไพศาลพืชมงคลเนี่ยออกมาบอกข่าวลับว่ามันมีข่าวว่าบีวีไคนหนึ่งไปโผล่ที่สิงคโปร์ช่วงนี้ไปชมคลิปอาจารย์ไพศาลครับคุณโทนี่อยู่้นใดหรือว่าจะไปสวีวีวีนับตั้งแต่วันที่29 รัษภาคมไปต้นมาจนถึงวันนี้ก็มีคำถามกันเกิดกล้องกระหึ่มไปทั้งประเทศนะครับว่าคุณโทนี่หายไปไหนเพราะในวันที่29ตอนเช้าที่มีผู้เห็นท่านนั่งรถตู้ปิดมา่านออกจากบ้านจันสองล่าไปแล้วตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ไม่ปรากฏข่าวข่าวท่านอีกเลยว่าท่านอยู่ที่ไหนและไปทำอะไรบ้างซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติไปจากที่เคยเป็นมาแต่ก่อน แล้วก่อนหน้านี้ทุกวันนะครับท่านจะต้องไปงานโน้นไปงานนี้ไปทํากิจกรรมนั่นกิจกรรมนี้จนเป็นข่าวพาดหัวทั้งบ้านทั้งเมืองเดี๋ยวพาดหัวเชิงบวกเชิงลบก็แล้วแต่เธอมันนั้นมันเมื่อท่านหายไปเนี่ยก็มีการถามถึงเงินทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกันแต่เป็นการถามถึงในแง่ตั้งข้อสงสัยว่าท่านหนีไปนอกประเทศแล้วหรือว่ายังอยู่ในประเทศกันแน่เพราะมันมีผลกระทบเกี่ยวข้องในทางการเมืองมาก จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะอยู่ในความสนใจของประชาชนเพราะเดนอย่าได้ตำหนีเตียนบรรดาผู้ที่ที่ถามหาเรื่องราวนี้กันเลยนะครับมีนักข่าวไปถามท่านนายกเสีถาว่าท่านโทนี่นีออกไปถางประเทศแล้วหรือ,อยังท่านนายกท่านไม่ตอบนะครับว่าท่านโทนี่อยู่ที่ไหนท่านบอกแต่ว่าคุณอุงอิงรู้ว่าท่านโทนี่อยู่ที่ไหนและท่านก็ได้คุยกับคุณอุงอิงแล้ว คุณลุงเองบอกว่าคุณโทนี่สบายดีนั่นไม่ใช่ท่านนายกเสรษฐาท่านตอบไม่ตรงคําถามนะครับแต่อากับกริยานั้นชัดเจนว่าท่านไม่ประสงค์จะตอบคําถามว่าคุณโทนี่อยู่ที่ไหนซึ่งท่านก็น่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับท่านจึงบ่ายเบี่ยงเลี่ยงมาตอบว่าคุณโทนี่สบายดีเพราะนักข่าวไม่ได้ถามว่าคุณโทนี่สบายดีหรือไม่สบายดีแต่เขาต้องการรู้แนละถามว่าอยู่ที่ไหน อันการที่ท่านนายกเสษษียฐาท่านตอบไม่ตรงคําถามในลักษณะนี้จึงยิ่งเพิ่มความสงสัยให้นะครับและก็ข่าวสารก็ด้อมกล้องกึนไม่เว้นแต่เราเช้าบ่ายนะครับจะมีข่าวตลอดเวลาว่าคุนตันนี่หนีไปแล้วหรือ,อยังหรือยังอยู่ในประเทศแล้วก็สับสนโอนรมานก,กันทั้งวันทั้งคืนว่าไม่ได้นะครับแต่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบว่าเมื่อสามวันก่อนนี้มีการประชุม เชงกลีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์นะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหมสุทินคังแสงก็ไปร่วมประชุมเขาด้วยผู้นําประเทศต่างๆในโลกก็มาประชุมกันเป็นจานวนมากรัฐมนตรีกลาโหมจีนก็มาสหรัฐก็มาแม่นายเซเลนสกี้ผู้นําของยูเครนก็มานะครับมีข่าวว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมไทยได้พบกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งระดับ V ีวีนะครับ แต่เขาวไม่บอกว่าเป็นใครเป็นชื่ออะไรจะเป็นคุณโทนี่หรือเปล่าแต่หลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีกลาโหมไทยขัน้นสุทินกังแสงก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการที่ทหารจะยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งผมซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ๆทาไมท่านรัฐมนตรีกลาโหมมาพูดอย่างนี้เพราะการพูดอย่างนี้ความหมายมันก็บ่งบอกอยู่ในตัวนะครับว่าต้องการปราบทหารว่าอย่ายึดอำนาจนะการยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายและคําถามแบบ และการปราบแบบนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นค่าวใดแล้วมันมักจะมีเหตุสังเกตนะครับเมื่อก่อนยึดอำนาจ2,419หรือการก่อนการยึดอำนาจ2,557เ,เนี่ยก็มีคนปราบแบบนี้มาก่อนทั้งสิ้นแต่ในที่สุดไอ้การปราบน,นั้นน่มันไม่มีความหมายอะไรหรอกมันจะยึดอำนาจหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่คนปราบคนปราบอาจจะปราบเพราะความหวาดกลัวเหมือนคนกลัวผีก็ได้ตะโกนเสียงดังไว้ก่อนมันอยู่ที่ว่า คนที่จะตอบถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับมีคนออกมาผู้ว่าผมไม่ปฏิวัติเมื่อนั้นแหละครับนับถอยหลังได้เลยเพราะนับตั้งแต่พศออ2500เป็นต้นมาจนถึง2 5 0 7เนี่ยผู้ที่กลับทาการยึดอำนาจเนี่ยล้วนถูกสื่อมวลชนถามมาแล้ว้งสิ้นว่าได้ข่าวว่าท่านจะยึดอำนาจหรือท่านมีโอกาสจะยึดอำนาจท่านจะยึดไหมทุกคนตอบเหมือนกันหมดนะครับว่าผมไม่ยึดอำนาจแต่ทันทีที่ตอบอย่างนั้นนับถอยหลังครับไม่นานก็ยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นการที่ท่านรัฐมนตรีสุทินมาพูดปล้ำว่าการยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็ฟังไว้นะครับในฐานะเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งแต่ว่ามันจะยังไม่น่าตื่นต้นตื่นเต,ต้นตกใจจนกว่าจะมีใครสักคนมาบอกว่าผมไม่ยึดอำนาจเมื่อนั้นแหละครับจะได้นับถอยหลางกันเพราะฉะนั้นวันนี้คําถามก็ยังค้างคาใจพี่น้องประชาชนอยู่ว่าคุณทักษิณยังอยู่ในประเทศไหมและวันที่18มิถุนายนท่านจะไป พบอัยการทังสุดเพื่อไปนําตัวไปฟ้องต่อสารอาญาหรือไม่ซ <c oughs> ึ่งผมก็ยังคงเชื่อนะครับว่าท่านไม่รอให้ถึงวันนั้นและคงไม่รอเสี่ยงที่จะติดคุกอีกครั้งหนึ่งอย่างไรเสียท่านคงจะหาทางปลอดภัยไว้ก่อนผมยังเชื่อว่าท่านไม่อยู่ในประเทศแล้วนะครับแต่ต้องเป็นเรื่องที่คาดคดีกันไปทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คําถามใหญ่ที่ว่า คุณโทนี่หายไปไหน,ห,ไไห,นหรือจากไปสมีวีวีจึงยังคงเป็นคำถามที่กึ้องอยู่ในฟ้าการเมืองประเทศไทยนะครับก็เลยออกความเห็นในเรื่องนี้มาบรรณาการท่านสมาชิกแฟนเพลงทั้งหลายกับอาจารย์ไพศาลสรุป2ประเด็นนะครับประเด็นแรกตั้งคำถามคุณโทนี่หายไปไหนมี VVIP ไปโผล่ที่สิงคโปร์ใช่คุณโทนี่หรือไม่อันนั้นประเด็นที่ห ประเด็นที่สองล้มตีกลาโหมท่านสุทินออกมาดักคอว่าการยึดอํานาจของทาหารสมัยนี้ไม่ง่ายแล้วนะครับอันนี้คือ2ประเด็นหลักๆแต่ว่าหลายคนก็มองว่าถ้าเกิดคุณโทนี่จะไม่อยู่ไทยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขาจะออกจากนอกประเทศจริงๆมันก็ไม่ไม่ยากเพราะว่าเขาไม่ต้องซื้อตัว๋วเครื่องบินใช่ไหมเขามีเครื่องบินส่วนตัวใช่ค่ะสำหรับคุณโทนี่เนี่ยเขามีเครื่องบินส่วนตัวนะคะเป็นเครื่องบินธุรกิจ2เครื่องยนต์รุ่น G 6 5 0 ER รองรับผู้โดยสารได้19คนแล้วก็บินได้ไกลถึง7,500ไมล์ทะเลราคานะคะมือหนึ่งน่าจะประมาณ70ล้านดอลลาร์หรือว่าราวๆ2,400ล้านบาทค่ะอืมเดี๋ยวเรื่องนี้น่าจะมีความชัดเจนวันที่18มิถุนายนจะเป็นวันที่อายการนัดลุงโทนี่หรือว่าคุณทักษิณเนี่ยไปส่งตัวที่ศาลถ้าเกิดว่าวันนั้นคุณทักษิณปรากฏตัวเนี่ยก็ไปรอรุนเอาว่า จะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันแต่ว่าถ้าคุณทักษินไม่ปรากฏตัวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งค่อยมาวิเคราะห์กันต่อไปนะครับอันนี้จบประเด็นเรื่องคุณทักษิน